กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นผังไทยผังลาวก็ขอคำว่ากราบสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวก้อยอีกแล้วเนาะมื้อนี้เป็นบรรยากาศแดดได้พี่น้องแดดแห้งพร้อมคำพ้นตกกระตกแห้งกระดอเนาะมื้อนี้สาวก้อยก็มีภารกิจเลี้ยงงัวเนาะว่าสิหาเห็ดพร้อมเนาะพี่น้อง ถือแจ่วพร้อมพี่น้องยันเฮาเงานอนเนาะไปนั่งเผางัว มื้อนี้ก็ไปกับน้องจ้าคือเก่าพี่น้อง น้องจ้าสบายดีป้าลุงลูก
ไปดิปะลุง
มื้อนี้มามาเฮ็ดหยัง
มาเลี้ยงงัว
มาเลี้ยงงัว มาเลี้ยงงัวคือเก่าเนาะพี่น้องจ้าถือทงยางเฮ็ดหยังลูก
ถือ
ถือไปเฮ็ดหยัง
ถือให้
ถือไปหาเห็ดเนาะพี่น้องน้องจ้าว่าสิพากันไปหาเห็ดถือแจ่วพร้อมเนาะพี่น้องจักหน่อยสิไปฮอดกงมะขามก็สิกินแจ่วกันแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศก็แดดแห้งผู้เฮาก็มาเลี้ยงงัวเนาะมื้อนี้ปล่อยเนาะบ่ได้ผูกเพราะว่ามันแดดพี่น้อง
ผู้ เข่าเฮา
เข่าเข่า
เข่าก็เจ้า
<laughs> โดย ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมเลี้ยงงัวนำกันมื้อนี้ พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาเลี้ยงงัวเนาะไปน้องจ้าไปไล่งัวเฮาปูนผูงัวเฮาก็อยู่ผู้ มันเฮาขึ้นมาโคกเนาะพี่น้อง ผู้
โคกมันก็อยู่ที่
โคกนาเขา
โคกอยู่นั่นพี่น้อง
เออ ไปเลี้ยงงัวนำกันเด้อจ้ะ
ไปแย่งหัวเขากันเลยพี่น้อง
มื้อนี้น้องจ้าก็ถือโทรศัพท์ขึ้นมาให้เอื้อยเนาะเพราะว่าน้องจ้ามาแต่บ้าน น้องจ้าเอาโทรศัพท์เมื่อสากเนาะพี่น้อง ส่วนสาวก้อยก็อยู่ให้อยู่นาพี่น้องเอ้ยบ่มีพื้นมีไผสากเนาะ เฮาก็ให้แม่ใหญ่เอาโทรศัพท์เมื่อสากแบตเพราะว่า เฮา ก็ต้องแบบพ้นตกแน่กับปานนี่
พี่น้อง
แบตกับบ่มี
น้องอายก็อยู่นาของน้อง
น้องอ้อยก็อยู่นา <laughs> เว้าเป็นเนาะ น้องอ้อยอยู่กับไผ่
เดี๋ยวก็ไปต่อ
เอออยู่กับพ่อลาพ่อลาเจ็บท้อง <laughs> น้องอ้อยก็เจ็บท้อง เด้งัวเฮาหอดบ่อนกินแล้ว งัวเฮาก็บ่ได้น้องเนาะนาง หาเลาะเบิ่งเฮ็ดก็จักสิได้บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยสิไปฮอดโกมะขามสิพาน้องจ๊ะกินส้มมะขาม กินบ่น้องจ๊ะ กิน
ไก่วัวไปหอยโคกมะขามก็ดี
จักหน่อยจังฮอด <laughs> ผมก็ฮอดบ่ได้มัดเพราะว่า มานำหลังเอื้อยเนาะเอาโทรศัพท์มาส่ง <laughs> มาเลี้ยงงัวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
งัวหนาว พัน งัวหนาวพันใหญ่โคตร
หญ้าก็แบบมันมีเล็มอยู่ได้พี่น้อง
งัวตัวนี้ใหญ่เนาะ
เพราะว่าเขายังบ่ได้ปรับยังบ่ได้ดูดเนาะแถวนี้ เทิงนาสาวก้อยขึ้นมาพี่แหละโคก
แม่บักเพชร
พี่มาหาทางนี้เฮ็ดนะ น้องจ้ามาพาไปเลาะเบิ่งเฮ็ด เลาะเบิ่งธรรมชาติเนาะพี่น้อง <laughs> ธรรมชาตินาสาวก้อย
ไปเสียบักเพชร
จักเพลงหยังร้องดีๆนะกว่า ปู <laughs> มาเลี้ยงงัวกับเด็กเนาะพี่น้อง <laughs> มาเลี้ยงงัวกับน้องจ๋า โอ้ เอาโทรศัพท์มาส่งให้ไอ้ก้อยจนฮอด <laughs> ยายกับมาน้ำเบิ่งฮอดจบจืกอะไป โอ้ร้องเพลง <laughs> ว่าดีๆนะกว่าเฮ้ยร้องม่วนๆนะกว่า <laughs> โอ้ย นกเอี้ยงเนาะพี่น้อง ไปน้ำว่าอยากไปน้ำเห็นขวยจิหล่อของบ่ได้ถือเสียมถือของ เนี่ยคุดจิหล่ออยู่เนาะพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวนำกันเด้อ เดินมันกะกว้างอยู่ดอกเพราะว่าเขายังบ่ได้ดูดบ่ได้ปรับเนาะ งัวน้อย <laughs> สมาชิกใหม่ แดดแห้งแล้วพี่น้องถ่าน้องจ้าก่อน มาฮอดใกล้จะฮอดกุมะขามเนาะพากันย่าง ย่างเลาะมาเลย หลังเลาะเห็น <laughs> ได้บ่สะ
มากินมะขามนะพี่น้อง
<laughs> พังเอา ว้าวไม่
มากินมะขามนะพี่น้อง
สบายดีแน่
สบายดีแม่
อืม น้องจ้าน้องพี่น้อง แล้วก็สิย่างมาเบิ่งมะขามก่อนจักสิได้จากหน่วยกับน้องคือสิเงาเงานอนเนาะ คิดอยากสมได้ไปเลี้ยงงัวก็ได้ ถือแจ่วมาพี่น้องเอ้ย แจ่วก็เห็ดแจ่วพง นี่มาหอกกมะขามเลยพี่น้อง โอ้ แล้วสักก็ฉีปิดมะขามเนาะบัดนี้ มาหอกกมะขามเลยพี่น้องกมะขามก็บ่ชูงไปได้เนาะ เบิ่งเอ้ยสิจ่องเด้อนาง มาพี่ดูมาเนี่ย จ่องบ่เทิงเด้อนี่ น้องจ้าแหงอยากเดี๋ยวถือเอาแจ่วนี่ นี่แจ่ว เอาโกโกโก เอาโกตกแล้วถือเจ้าบ่
เออ
เดี๋ยวไปถือ นั่งอีกมากนี่เบิ่งจิต่ออีก โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เบิ่งได้มากหนึ่งแล้ว ได้มากหนึ่งแล้ว <laughs> น้องกระแดดนะพี่น้องจิพาน้องเข้าห่มก็ ชาวก้อยจิพาไปเบิ่งบ่อนชาวก้อยกินน้ำเนาะพี่น้อง ว่าอยู่ใส่ เป็นอะไรเนาะเพราะว่าชาวก้อยก็กินน้ำสร้างธรรมดานี่แหละพี่น้อง
แจ่วก็เอาเอาแม่นทองเฮา
ได้เลยมะขาม
เออ
ได้เลยไปย่าง ไปกินอยู่ผมเนาะ
นะ ผมพ่อ
เอาก็ปู ไปย่างไปกันเลยพี่น้องไปกินส้มปูงัวหากันอยู่ปูนปู สะก้อยพาน้อง โอ้ เอาก็เป็น ฮะ น้องจ้า ฮะ โดยฮอดก็ข้อจังกินไป ทุกขเจ้าหานเอาเบิดได้นางเอ้ยมาข้อก็ได้ ไม่ได้กินดอกเฮานะโอ้อยู่สูง อ่ะมานั่งท่าเอ้ยอยู่นี่มากินอยู่นี่ เมื่อเอ้ยไปช่องเมืองน้ำก่อน นั่งรถนั่งหั่นแหละ ได้พี่น้องบนสาวก้อย มาตักน้ำกินเนาะ ในคลิปน้องปานีอาจจะเห็นเนาะพี่น้อง นี่ สาวก้อยก็กินน้ำอยู่นี่เนาะ เอาก็ลงมานี่ ทางมือนาเฮานี่ เพราะว่าเฮากินน้ำบริชื่อเนาะพี่น้องกินน้ำอยู่นี่ตลอดเนาะ บ่ว่าสิเป็นยามแล้งบ่ว่าสิเป็นยามพ้นเฮาก็มากินน้ำคุดอยู่นี่เนาะ ถ้าแบบ วิทย์ยามพ้นแล้วเฮาก็ซะเนาะ แล้วก็ให้มันออกใหม่เฮาก็จะกิน ไปเบิ่งน้องจ๋ากินส้มมะขามพี่น้องมามากินส้มมะขามนำกันเด้อ เอ้ยนะแม่กินส้มเด้อ
เยี่ยมได้
ส้มบ่ กุย
อืม
ได้เจอกันเลย
อืม มันได้แจวกันดิ เนี่ย
เอ้ยก็บ่ได้ถือหัดอย่างเนาะพี่น้องเพิ่นแล่นนำ เอาโทรศัพท์มาส่งให้เอื้อยก็เห็นเฉยเก่ง
แซ่บเลย
ช่วงนอนพี่น้อง
แซ่บพลี
กินส้มนำกันเด้อ
เจ้ากบก็
ให้จมมะขาม
จำคำ
อยากนอนเนาะ
นอนนะพี่น้อง นอนอยู่ก็ง่ายแล้วนี่
นอนอยู่กกไม้ พระชาจะเหมือ บ้านนอนอย่างเงี้ย มะขามยังกูจมเนี่ย เช้าเช้าเช้า
เช้ามากินน้ำ
ไปกินนั่นสั่งแล้ว โอ้งัวหักกันเนาะ แล้วพี่น้องสำหรับกินนิกไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อคือเก่าหั่นเนาะจะพาเบื่อพาหน่ายเด้อพี่น้องเห็ดคลิปในทงไห่ทงนาเนาะ เราก็บ่ได้มีเวลาไปใส่เนาะพี่น้องเพราะว่าน้องๆน้องน้ำเพชรน้องเอี่ยวน้องปานีก็ไปโรงเรียนเบิดเนาะ มันนี่ก็เป็นมื้อวันจันทร์ อื คลิปที่ไปถ่าย ทำจิไปหาแมงคาม ถ่ายคลิปโทรศัพท์บ่มีพี่น้อง ต้องเอามาสากแบตเนาะตอนเช้าก็สวายเพื่อย้ายออกมา กลับมาถ่าย ถ่ายตอนอยู่เที่ยง เช้านี้เช้าก้อยก็ไปก็บ่ได้ลายดอกผ้าน้ำลูก
เออเชียงแมว
น้องอ้อยก็เจ็บท้อง
พอน้องอายก็
พ่อก็เจ็บท้อง
พอน้องอายก็เจ็บท้อง
นะ
แล้วก็กลับไปเจ็บท้อง
หืมเรื่องหัว เดี๋ยวไปน้อง ต้มมะขาม
ให้น้องอายก็ก็
ฮะ
ก็ก็ข้างเลย ก็ข้างเลยนั่ง
ไป ไปมัวก่อนเนาะมันนี่ ตอนนี้ก็ กินแจ่วแล้วก็อยากกินน้ำตักกินน้ำก็ได้พี่น้อง
อยากกินน้ำ ไอ้ก็อยากกินน้ำ
นอกจากก็อยากน้ำอ่ะลูกอ่ะ อยู่โคกอยู่ป่าเนาะพี่น้องก็กินน้ำแบบนี้ ไม่ได้เคยกินน้ำจื้อพี่น้องเอ้ย กินแต่มีแต่ว่าสิ กินน้ำสาง ตักเอา
กินอีก
ไป แล่นน้ำงัวเนาะ ไปพี่น้องแล่นน้ำงัวต่อ กินน้ำแล้วล่ะก็แล่นน้ำงัวเนาะพี่น้อง มาห้องนี่แล้วก็สิกินส้มต่ออีกได้น้องจ๋านะ สิพาเมื่อแหละเนาะน้องเมื่อยมันแดดพี่น้องเอ้ย บักไก่หนึ่งน้องก็อยากกินข้าวกินน้ำแหละปานนี้เนาะ เมื่อยปะนาง
กินเขา
อยากกินข้าวโอ้โห จะหอกมาน้ำเอื้อย นางลง เอาไปตองมาห้อง อะ บ่ห้องอันนี้พี่ เออ ห้องมะขาม แดดบริมัดผมช้ำ ยากระติ้วกับบริถือ ไปกินแล้ว กินแต่ชมจะหน่อยเจ็บท้องเลย สบายดีนะแม่บันนี้สิมือเลย
ไป ที่เมื่อยแล้ว
เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อย กินมันเมื่อยเมื่อย
คือจะกินมะขามอีกเลย
กิน
กิน เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวก้อยกับสิบมีอย่างไรเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวก้อยในเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อยห้วยยางสบายดีพี่น้อง